สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ในเกม Line Rangers วันนี้เราจะมาปั้นคางุระอ่าเก้าดาวกันนี่เป็นตัวละครที่เพิ่งอ่าเปิดกาชาได้มาเลยนี่คางุระเดี๋ยววันนี้เราจะมาปั้นเก้าดาวกันไป เดี๋ยวขอไปเปิดอ่ากบที่ ได้จากไอ้เนี่ยลูกแก้วเศษเกลือจากไอ้สุ่มเกียร์มาก่อนไป เปิดกบก่อนเลย เอากบมาปั้นก่อน ยิบ อ๋อเฮ้ยโอเคมาหนึ่ง มาอีกหนึ่งหรือเปล่า เฮ้ยมาตัวเดียวเองอ่ะอีกโลนึง โอเคได้โอ้โห โอเคมาหนึ่งตัวสองได้ไหม โอ้ได้โอเคสองตัวโอเคคุ้มละ โลนี้ถือว่าคุ้มโลแรกไม่คุ้มเท่าไหร่ วิเราแวะเปิดนี่ปุ๊บคุณกินมาไหมหนึ่งแถมแถม <laughs> แถมให้หนึ่งที เอฮิเมะข้ามเลยไปพอ มาตัวละครเราดีกว่า โอ้โหไร้สาระเลย ไม่น่าไม่น่ามาเปิดเลยโถ โอเคบ้านเดี๋ยวเราจะมาปั้นคางุระกัน ลุย อย่างแรกเลยเราก็ใส่กบเข้าไปกบธรรมดาเข้าไปก่อนสี่ตัวนี่เพื่อเป็นร้อยสี่สิบแม็ก ล่างธรรมดา โอเคยัดเข้าไป โอเคแล้วเราก็เปลี่ยนเป็นขั้น นี่ hyper ขั้นสูงไม่ใช่ hyper ดิขั้นนี้มันเรียกว่าล่างฟ้าผมเรียกว่าอะไรอะขั้นสูงนั่น นี่ แล้วเราก็ยัดกบฟ้าเข้าไป ยี่สิบตัว โอเคยัดเข้าไป นี่ โอเคอย่างละห้า เดี๋ยวผมว่าจะไปอ่าลองในดงในด่านด้วยนะตัวนี้ถ้าปั้นเสร็จแต่ลองใน พี วี พี ไม่น่าได้เพราะว่า อ่าโปรแกรมจะลองของมันกระตุกอ่ะใช่ถ้าอัดคลิปไปมันก็น่าจะงุนงิดอยู่อ่ะคิดว่านะก็เลยน่าจะเอาไปลองได้แค่ในด่านแบบมาปั้นให้ดูขำๆอะไรอย่างนี้เฉยๆแต่ไม่ได้ไปลองใน พี วี พี นะ อ๋อ ยัดเข้าไปเมื่อกี้สิบแล้วต่อไปรอบนี้รอบที่สิบห้า โอเค ไม่รู้ว่าของจะพออัพเปล่านะอัพแบบอัพเลเวลตอนขึ้นเก้าดาวแล้วอะ โอเครอบสุดท้ายยัดเข้าไป นี่ยัดเข้าไปเลย โอเคเราก็หา ตัวละครเข้ามายัดให้มันแบบเต็มร้อยสองร้อยสี่สิบนั่นก็คือพวกนี้แหละมั้ง ยัดเข้าไปเลย เดี๋ยวหาใหม่ได้พวกเนี้ย พวกจุติอ่ะ ไม่พอ ผมก็เหมือนเดิมนะถ้าใครจะปั้นตัวละครแนะนำให้เป็นวันเสาร์อาทิตย์นะเพราะมันจะได้เอ่อ อี เอ็กซ์ พี คูณสองได้ อ่ะยัดเข้าไปเลยพวกเนี้ยเกินเอาเต็มแล้ว โอเคแล้วก็ปั้นร่างอ่าร่างฟ้าเต็มละแล้วก็สลับก่อนนะสลับมาเอาเพชรสลับร่างม่วงเอาเพชรนี่นี่ผมก็ไปฟาร์มมารอเตรียมขึ้นละป่ะลุย โอเคแล้วก็เปลี่ยนเป็นร่าง hyper แล้วร่างม่วง และตอนนี้เราก็จะพามาขึ้นเก้าดาวกัน อ่า skill ที่ผมอยากได้หรอ ก็น่าจะเป็นนี่แหละ พีชีพนะคิดว่าน่าจะดีสุดละ เราไปลุ้นกันดีกว่าว่าจะออกอ่า skill อะไรเก้าดาว โอเคของแล้วก็พอแบบพอเลยเหลือเลยอะมาลุย ลองละพีชีพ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  โอเคเอาวะได้พีชีพว่ะ ปกตินี่ไอ้สุ่มอย่างนี้นี่เกลือแบบทุกรอบเลยไม่ค่อยได้อะไรที่มันแบบอยากได้เท่าไหร่นะแต่รอบนี้เฮ้ยเอาวะ อวยหรือเปล่าอย่างนี้ โอเคนี่แหละงานดักของเราคือ หาตัวละครมาอัพเราขอติ๊กเป็นอ่า ranger ธรรมดาก่อนนะ ไอ้พวกเกลือๆพวกนี้ผมก็ยัดเลยนะเพราะมันมีซ้ำแบบเยอะแล้วอ่ะ ยัดเข้าไปเลย มันก็น่าจะนานนิดนึงอะเนาะก็แบบค่อยๆยัดกันไป เสร็จเสร็จ ยัดเข้าไปพวกนี้พวกเกลือๆพวกนี้พวกอัพเร็วค้างไว้นี่เก็บไว้ก่อน อ่าฮะ สองเวลเท่านั้น แต่ถ้าเป็นวันธรรมดาเนี่ยบอกเลยว่าโหอัพอย่างนี้เหนื่อยนะบอกให้เพราะมันค่อนข้างใช้แบบทรัพยากรเยอะอยู่อะโอเค max แล้วร้อยหกสิบ เย่ นี่ก็ประมาณนี้เลยเดี๋ยวเราไปดูหน้าแรกกันดีกว่าว่าแบบเฟี้ยวแค่ไหน วิ นี่หน้าแรกดูดิโหยังเฟี้ยวดิคือตัวมันมีแอนิเมชันแบบไม่เหมือนตัวอื่นอะดูดิด้วยแบบสามตัวนี้ดิคือแบบยืนนิ่งแบบแค่กระพริบตาเลยตัวนี้ดิดูไปแค่ขี้มูก <laughs> แอนิเมชันโคตรเฟี้ยวอะผมนึกถึงชินจังเลยนะแบบเออแบบโคลาโบชินจังอะคือมันจะมีแอนิเมชันแบบอย่างเงี้ยเออแบบมันห่างหายไปนานแล้วนะสำหรับเกมแบบ LINE Rangers ที่ทำตัวแอนิเมชันยืนหน้าแรกอย่างเงี้ยดูดิแค่ขี้มูกอะไรเงี้ยก็ ก็เฟี้ยวดีนะเดี๋ยวเรา เดี๋ยวผมขอไปใส่เกียร์ก่อนแล้วผมจะมาลองแบบในด่านให้ดูโอเค มาตอนนี้ผมก็ไปใส่เกียร์ให้แบบคางุระละนี่เกียร์นี่เลยไปขโมยจากอ่า เฟรุนมานี่ขโมยมา นี่ขโมยจากตัวนี้มาเฟรุน เอามาใส่คางุระก่อนชั่วคราวป่ะเราไปลองดูกันในด่านดีกว่าว่า skill จะเป็นยังไง เอฟเฟกต์สกง skill อะไรผมก็ยังไม่เคยเห็นนะป่ะเราไปดูกันนี่เราไปลองด่านสามร้อยเก้าสิบสามกันป่ะ ไหนดูซิ skill เป็นยังไงตัวนี้จะว้าวหรือเปล่า ปล่อยแล้วครับปล่อยหมาไปแล้วอุ้ยกินข้าวเฮ้ยเฮ้ยน่ารักว่ะขี่ซาดาฮารุดูดูดิ นี่ตัวละครอย่างน่ารักเลยดูดิ <laughs> ก็ดีครับ เอาแบบล่มเป็นอ่ะปืนอ่ะเฮ้ยนี่เฮ้ยขี่ซาดาฮารุกัดด้วยดูดิอย่างเฟี้ยว เฮ้ยโอ้โหฟันชงเชงชงเชงขี่แล้วฟันชงเชงชงเชง เฮ้ยแอนิเมชันผมแอนิเมชันไม่ผ่านนะมันน่ารักดีดูดิขี่อ่ะ <laughs> โอเคโอเคแอนิเมชันผมว่าน่ารักแต่ skill ผมว่า อ่ายังไม่รู้อ่ะไม่รู้อ่ะมันต้องลองใน พี วี พี อ่ะลองตรงนี้มันไม่ค่อยเห็นภาพเท่าไหร่อ่ะ โอเคก็ประมาณนี้นะสำหรับอ่า การลองของเรา เดี๋ยวผมลองอีกรอบอ่ะ skill มันน่ารักดีอ่ะ อ่ะเดี๋ยวพาไปดูกัน เนี่ยไปปล่อยตัวไหนดูดิกินข้าวงำงำงำนี่บัฟไปหนึ่งทีค่อยๆเดินออกมา <laughs> ขี่น้องสดาลูกมาดูดูดิอย่างน่ารักเลย ยิง ยิง อีโอ้โหดู skill มีคอยฟันฟับฟับฟับ ยังไงโอ้โหเฟี้ยวดูดิ มันน่า แต่ผมไม่ได้ใส่เอ่ออันนี้นะมานะเขาเรียกว่าอะไรอะ อัตราใช้ skill อะมันก็เลยแบบไม่ค่อยออก skill วะเกี่ยวว่าไม่รู้อะ โอกาสอ่าใช้ skill มันสามสิบห้าสามสิบอะไรเงี้ย skill หนึ่ง skill สองอะ ผมไม่ได้ใส่มานะ ก็ประมาณนี้กันสำหรับการอ่ามาปั้นตัวละครแบบมาลองอะไรขำๆให้ดูแล้วกันนะ ไม่รู้ว่ามีสาระหรือเปล่าก็ไม่รู้ไม่น่ามีสาระช่องเนี้ย <laughs> มีแต่ความอวยทั้งนั้นอะช่องเนี้ยดูดิ เนี่ยผมว่ามันน่ารักดีอะผมก็น่าจะเล่นเนี่ยเดี๋ยวผมเอาไปตั้งในแบบทีมป้องกัน พี วี พี ดีกว่า น่าจะได้กลับมาเล่นอ่า combo แร่พันธุ์แล้วมั้งเนี่ยเอามาเล่นกับพวกบากงบากิอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็ต้อง ดูไอ้ทีเดี๋ยวผมก็ต้องขอไปจัดกงจัดเกียร์อะไรมันเข้าที่ก่อนนะเกียร์มันดูมั่วๆอยู่ตอนเนี้ย เนี่ยจัดไปจัดมาดูดิต้าน skill แบบไม่มีเลยมีแต่หลบหลีกอะตอนเนี้ยเดี๋ยวผมก็ต้องไปจัดอะไรเยอะอยู่อะสำหรับเกียร์ โอเคก็ประมาณนี้การสำหรับการมาปั้นคางุระให้ดูกันแบบ ขำๆแล้วกันนะไม่ได้แบบมีอะไรมากคลิปนี้ <laughs> ก็แค่มาปั้นแบบคางุระขำๆให้ดูก็ประมาณนี้แล้วกัน วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย